แฟนคลับที่นะครับสอบถามกันเข้ามานะครับว่า เมื่อไหร่ประยุทธ์จะลาออกครับเอ้ยไม่ใช่ครับ นะครับ ว่าช่วงนี้ยังมีแก้วมังกรอยู่ไหมครับผม
หากจะทำอะไรก็ทำให้มันสบายสบาย ก็มันทำด้วยใจจะทำอะไรก็เป็นสุขใจ ไม่ต้องมีเรื่องราวที่มันซับซ้อนให้มันวุ่นวายทำไปยิ้มไปหัวเราะไปจะเหนื่อยแค่ไหนก็ยังสบาย
สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมสบายสบาย Channel ครับผม นะครับกันพบพ้อกันยามตอนแลงครับผมเนาะ ยามตอนช่วงนี้ประมาณ 16 นาฬิกาครับผมก็หลังจากที่บ่ได้ มาสวนนะครับเป็นเวลาโดนนานพอสมควรนะครับ ก็เลย นะครับมื้อนี้เป็นวันหยุดนะครับเนาะ วันหยุดนักขัตฤกษ์ครับผมวัน23วันปิยมหาราชครับผมก็เลยถือโอกาสนี้ครับผมยามแลงครับผมอากาศกำลังสบายๆครับผม จะพาพี่น้องนะครับมื้อนี้มาเก็บแก้วมังกรนะครับแก้วมังกรชุด ก็เป็นชุดปลายๆครับผมก็บ่หลายครับผมก็คิดว่า พอจะได้ไปแจกนะครับไปแจกไปปันพี่น้องเฮากินนะครับเนาะ ก็คือสิบ่ได้ขายครับผม แล้วก็สิพามาเบิ่งนะครับสภาพสวนตอนนี้ว่าเป็นจังไดนะครับเนาะ สวนเป็นหยังนะครับคือรกแท้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมก็รุ่นนี้ก็ว่ามันรุ่นสุดท้ายดอกก็สิเป็นเรื่อยๆครับช่วงนี้ก็เป็นแต่ว่าหันบ่หลายครับผมพอจะได้กินนะครับบ่ได้ขายครับผม จะเป็นสภาพจังไดนะครับ มีหมากนะครับหรือมีผลแก้วมังกรหลายส่ำใดครับผมไปติดตามกันเลยครับผมไปกันเลยครับ นี่ครับสภาพสวนครับผมหลังจากที่บ่ได้มาสวน โดนคักไปเลยครับ แต่มื้อนี้ก็สิมาเก็บหน่วยที่ ยังหลงเหลือนะครับที่เป็นรุ่นหลังๆที่แบบว่าบ่เป็นชุดใหญ่ๆนะครับก็มี พอจะได้กินนะครับก็สิ เอาไปแจกนะครับ ญาติพี่น้องเนี่ยนะครับแล้วก็สิไปแบ่งปันนะครับ ถ้าได้หลายปะถ้าบ่หลายก็จะเอาไปวัดนะครับแล้วก็ กินนะครับในครัวเรือนเฮานะ ถ้าเป็นหน่วยนะครับหน่วยที่ลูกที่ช่วงปลายฤดูกาลนะครับก็จะลูกใหญ่จักหน่อยครับผมสังเกตบนนะครับเด้อ ลูกเขาจะโตนะครับ นี่ครับผม ครับ ครับผมพี่น้องเก็บไปเก็บมาก็จะได้หลายอยู่นะครับเนาะ นะครับนี่ประมาณจักโลแล้วอยู่นี่ ดูนึงก็มา7-8ขีดนะครับท่านผู้ชมครับ อันนี้บอกให้นะครับท่านผู้ชมที่เขามาชมใหม่นะครับบอกว่านะครับ อันนี้เป็นสวนนะครับของสบายสบาย Channel ครับผม ซึ่งเป็นดินลูกรังนะครับผมเนาะ ก็ถ้าย้อนกลับไปเก่าๆนะครับที่ผมเริ่มเฮ็ดคลิปแรกๆก็จะมี เกี่ยวกับสวนนี่แหละครับผมเกี่ยวกับการปลูกแก้วมังกรนะครับอันนี้ เป็นช่วงปลายๆครับผมมื้อนี้ก็วันที่23ตุลานะครับ2563นะครับก็เป็น ช่วงปลายๆของฤดูกาลนะครับ แล้วก็สวนนี่ก็ เป็นอย่างผมเพิ่งจะปล่อยหกเพราะว่าผมเก็บชุดนี้แล้วผมก็ปล่อยหกเนื่องจากว่า ถ้าเฮาตัดช่วงที่มีฝนอยู่นะครับเฮาแห้งตัดมันแห้งนะครับ แห้งแตก หญ้าแห้งหกเร็วนะครับผมก็เลยปล่อย นะครับช่วงนี้ก็เป็นนะครับตามที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับเนาะ สภาพหญ้าความหกครับผมแต่ว่าความหกก็คือข้อดีก็คือที่ผมว่าครับผมก็คือ นะครับ ซอย ในเรื่องการรักษาความชุ่มชื้นให้กับต้นแก้วมังกรได้เป็นอย่างดีครับผม แล้วก็ช่วงนี้ก็เริ่มมีอากาศจะหนาวแล้วครับผมก็สิประมาณสักอีกอาทิตย์หน้าสิ้นเดือนครับผม สิ้นเดือนตุลาผมก็สิมาตัดให้เกลี้ยงเลยครับผมเพราะว่าเฮาตัดแล้วเขาก็สิบ่เกิดอีกครับผม นี่นะครับให้ผมเองคือปล่อยหกช่วงนี้นะครับเนาะ โอ้มีกระดูกก็ใหญ่ด้วยครับตัวนี้ครับ มีแต่ไซส์บิ๊กๆเลยนะครับ ครับผมท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตนะครับผมผู้เป็นซาวแท็กบ้านผมนะครับเด้อนะครับสำหรับแฟนคลับที่นะครับสอบถามกันเข้ามานะครับว่า เมื่อไหร่ประยุทธ์จะลาออกครับเอ้ยไม่ใช่ครับผม นะครับ ว่าช่วงนี้ยังเป็นแก้วมังกรอยู่ไหมครับผม ก็มีอยู่ครับท่านผู้ชมนะครับก็มีอยู่นะครับช่วงนี้ก็ตามเทรนนี่ครับผมเนาะนะครับ หน่วยงามเลยครับผม ก็สำหรับท่านผู้ชมนะครับผมที่นะครับติดตามนะครับช่องสบายสบาย Channel ของผมนะครับก็ ขอขอบคุณนะครับเด้อนะครับตอนนี้ก็มีผู้ติดตามอยู่1,500กว่าคนนะครับแล้วก็ มียอด วิวอยู่100,000กว่าๆนะครับก็แต่ช่วงนี้บ่รู้จักเป็นหยังครับผม ในคลิปนะครับยอดวิวนะครับขึ้นแต่ว่าในภาพรวมของช่องนี้จะนิ่งไปเลยครับผมแต่ว่าก็แล้วแต่นะครับผมเพราะว่า ที่ผมเฮ็ดขึ้นมาผมเพื่ออยากแนะนำนะครับ อยากนำเสนอในสิ่งที่ผมนะครับเป็นอยู่นะครับผมในชีวิตแบบง่ายๆนะครับผม อาจจะไปสวนแน่ไปอย่างอื่นแน่นะครับที่ว่าเป็นการใช้ชีวิตอยู่กับชนบทนะครับเนาะ ก็ฝากนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อนะครับอาจจะบ่เป็นตะเบิงอาจจะบ่ตลกตะแลงนะครับคือส่องให้ใหญ่เพิ่นนะครับเนาะ ก็นี่คือความจริงนะครับความเป็นจริงความจริงใจนะครับที่นำเสนอนะครับพี่น้องเฮานะครับ ได้รับ ชมมื้อนี้ก็นะครับคลิปนี้ก็ขอฝากท่านผู้ชมไว้ เพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ
หากจะทำอะไรก็ทำให้มันสบายสบาย ก็มันทำด้วยใจจะทำอะไรก็เป็นสุขใจ ไม่ต้องมีเรื่องราวที่มันซับซ้อน